เพจประชาคมแพทย์โพสต์ข้อความหัวข้อสมศักดิ์โยนลูกระเบิดที่ชื่อว่าแพทย์เวรให้แพทยสภาโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยระบุว่าการที่นายสมศักดิ์เทพสุทินออกคำวีโต้ต่อมติลงโทษกรณีส่งตัวอดีตนายกออกนอกเรือนจำในคืนแรกของการถูกคุมขังได้โยนระเบิดลูกใหญ่กลับมายังแพทยสภาอีกครั้งเพราะคำว่าแพทย์เวรได้ปรากฏอย่างเป็นทางการในเอกสารวีโต้เป็นครั้งแรกและคำนี้ไม่ใช่คำลอยๆแต่หมายถึงแพทย์เวรซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายแพทย์วัชชัยมิ่งบรรเจิดสุขผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่คือจุดเปราะบางที่สุดของทั้งคดีเพราะแพทย์เวรคือผู้ที่ชี้ชะตาว่าการส่งตัวทักษิณชินวัตรออกไปรักษานอกเรือนจำในคืนนั้นเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และนี่คือ5คำถามสำคัญที่แพทย์เวรต้องตอบและควรเป็นคำถามที่กรรมการแพทยสภาต้องสืบเสาะหาตัวแพทย์เวรให้มาตอบคำถามการปล่อยผ่านเสมือนว่าไม่มีอะไรเพราะไม่มีใครร้องคือการเพิกเฉยในอำนาจหน้าที่ของกรรมการแพทยสภาที่หยิบยกกรณีจริยธรรมของแพทย์ขึ้นมาตั้งเรื่องเองได้ 1. ทำไมต้องส่งตัวตอนเที่ยงคืนเหตุใดจึงตัดสินใจส่งตัวผู้ต้องขังออกนอกเรือนจำในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 สิงหาคม 2566 โดยไม่ใช้ระบบฉุกเฉิน 1669 เป็นการเห็นชอบด้วยตนเองหรือเพียงเชื่อตามที่พยาบาลแจ้งแต่ถ้าเป็นกรณีกึ่งฉุกเฉิน Urgency ทำไมไม่เลือกวิธีให้แพทย์เวรเดินทางเข้าเรือนจำเพื่อตรวจอาการก่อนตัดสินใจ 2. ทำไมต้องไปโรงพยาบาลตำรวจคำถามคือแพทย์เวรเป็นคนระบุชัดหรือไม่ว่าจะต้องส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจแห่งเดียวเท่านั้นหากอ้างว่าเป็นความเห็นจากพยาบาลเวรเชื่อมั่นได้อย่างไรว่าการวินิจฉัยจากพยาบาลนั้นแม่นยำพอที่จะทำให้ข้ามการตรวจซ้ำจากแพทย์เวรเอง 3. ทำไมไม่ใช้ 1669 ถ้าการตัดสินใจเร่งด่วนขนาดนั้นเหตุใดไม่เรียกรถฉุกเฉิน 1669 ที่มีทีมพร้อมช่วยชีวิตและสามารถพาไปโรงพยาบาลได้ก็ได้ภายในไม่กี่นาทีเหตุใดต้องเลือกการขนย้ายผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าและน่าสงสัยมากกว่า 4. มีการบันทึกการตัดสินใจหรือไม่มาตรฐานที่สมบูรณ์แบบของแพทยสภาระบุชัดว่าการวินิจฉัยหรือใช้ดุลพินิจทางวิชาชีพต้องบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรคำถามคือแพทย์เวรได้เขียนบันทึกหรือมีหลักฐานใดรองรับการตัดสินใจคืนนั้นหรือไม่หากไม่มีเพราะเหตุใด 5. กลัวอะไรหรือถูกสั่งถ้าไม่มีบันทึกใดๆเลยการไม่จดบันทึกนั้นเป็นการละเลยหน้าที่หรือมีความกังวลว่าหากเขียนแล้วจะส่งผลร้ายต่อตนถ้าแพทย์เวรเป็นผู้สุจริตแต่ถูกบังคับหรือขอร้องจากผู้มีอำนาจควรเข้าสู่กระบวนการถูกกันไว้เป็นพยานทันทีคำถามสำคัญแพทย์เวรถูกขอร้องหรือถูกบังคับให้ละเมิดหลักวิชาชีพหรือไม่ ทางสองแพร่งของกรรมการแพทยสภาเมื่อแพทย์เวรกลายเป็นตัวละครที่ยืนยันว่ามีอยู่จริงคณะกรรมการแพทยสภาก็เดินมาถึงทางสองแพร่งที่ไม่มีเส้นทางไหนปลอดภัยจริงทางที่1ยืนยันว่าไม่มีแพทย์เวรอยู่ในกระบวนการสอบสวนและมีคำแนบท้ายในมติของวันที่ 12 มิถุนายนว่าในกระบวนการสอบสวนไม่ปรากฏว่ามีแพทย์เวรเนื่องจากโดยพยานและข้อเท็จจริงไม่มีการระบุชื่อแพทย์เวรจึงเสมือนว่าไม่มีแพทย์เวรผู้ให้ความเห็นณเวลาเที่ยงคืนที่มีการส่งตัวนี่อาจเป็นทางเลือกที่อันตรายน้อยที่สุดเพราะเป็นการเดินตามแนวทางเดิมที่ลงโทษเพียงแพทย์หญิงที่เขียนเอกสารล่วงหน้าแต่ไม่แตะแพทย์เวรเพราะไม่มีชื่อให้สอบ แต่หากข้อมูลจากคำวีโต้ของนายสมศักดิ์คือความจริงก็เท่ากับว่ากรรมการเพิกเฉยต่อพยานคนสำคัญที่อาจเปิดโปงกระบวนการทั้งหมดได้เราเสนอให้เลือกทางนี้แต่ต้องมีกระบวนการเพิ่มเติมอ่านต่อข้างท้าย ทางที่2ยอมรับว่ามีแพทย์เวรและควรสอบสวนเพิ่มเติมนี่คือทางเลือกที่เสี่ยงที่สุดเพราะเป็นการยกเลิกมติเดิมของแพทยสภาเองโดยปริยายเพื่อตั้งเรื่องสอบสวนใหม่และหากเสียงยืนยันมติเดิมไม่ถึง2 ใน 3ก็ยังเปิดช่องให้ถูกฟ้องร้องจากหน่วยงานอิสระเช่นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้ทันทีแถมยังเป็นการตอกย้ำว่าที่ผ่านมาแพทยสภาไม่ได้สอบสวนอย่างรอบด้านและละเลยตัวแปรที่สำคัญที่สุดของคดี บทสรุปแพทย์เวรไม่ใช่แค่คนหนึ่งในเวรคืนนั้นแต่คือพยานหรือจำเลยสำคัญของคดีกรรมการของแพทยสภาไม่สามารถทำเหมือนไม่มีตัวตนของบุคคลนี้ได้อีกต่อไปการเงียบไม่ใช่ความเป็นกลางแต่กำลังจะกลายเป็นการสมยอมให้ความยุติธรรมถูกทำลายลงอย่างเงียบๆและหากปล่อยให้คำว่ามาตรฐานวิชาชีพถูกใช้เป็นเกราะกำบังให้กับอำนาจที่ไม่สุจริตอนุกรรมการและคณะกรรมการแพทยสภาทั้งคณะอาจเป็นผู้ทำลายชื่อเสียงของวงการแพทย์ในระยะยาวตอนนี้ทางเดียวที่จะรักษาองค์กรวิชาชีพแพทย์คือแพทยสภาต้องรวมกันเป็นหนึ่งทำหน้าที่ที่ถูกต้องที่มากกว่าความเป็นรูทีนและต่อไปนี้คือข้อเสนอแนะเราประชาคมแพทย์เสนอให้กรรมการแพทยสภาดำเนินการ3ประการดังนี้ 1. ในการประชุมวันที่ 12 มิถุนายน 2568 ขอให้มีมติยืนยันตามมติเดิมของวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ด้วยเหตุผลว่าตัดสินไปตามข้อมูลข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่ปรากฏณเวลานั้น 2. ตั้งชุดอนุกรรมการสอบสวนชุดใหม่เนื่องจากเชื่อว่าสภานายกพิเศษได้รับข้อมูลใหม่จากกลุ่มแพทย์บางท่านซึ่งรวมทั้งหมอราชทัณฑ์ที่ขอความเป็นธรรมจนเป็นที่มาในเอกสารสำนวนของการวีโต้ที่มีการระบุว่าแพทย์เวรเป็นผู้ให้ความเห็นเนื่องจากเอกสารในคำวีโต้นี้ถือเป็นข้อมูลใหม่และอาจไม่เคยส่งให้อนุกรรมการสอบสวนแพทยสภาจึงมีหน้าที่ในการสอบสวนจริยธรรมแพทย์เวรทันที โดยเชิญตัวสภานายกพิเศษมาให้ข้อมูลว่าการระบุถึงข้อเท็จจริงที่มีคำว่าพยาบาลโทรศัพท์ปรึกษาแพทย์เวรนั้นแพทย์เวรที่ระบุในเอกสารของนายสมศักดิ์คือใครโดยเฉพาะถ้าสภานายกพิเศษขอเข้าฟังการประชุมซึ่งก็เป็นสิทธิของท่านก็จะยิ่งเป็นโอกาสอันดีให้นายกแพทยสภาเรียนสอบถามชื่อแพทย์เวรโดยตรงจากท่านสมศักดิ์ในที่ประชุมวันที่ 12 มิถุนายน 2568 โดยตรงหรือต้องการจะสอบถามเป็นทางการก็ย่อมได้ 3. เมื่อทราบว่าแพทย์เวรคือใครแล้วให้ดำเนินการตรวจสอบแพทย์เวรท่านนั้นทันทีอนุกรรมการสอบสวนสามารถพิจารณาใช้แนวทางตามข้อเสนอแนะของประชาคมแพทย์ที่กล่าวมา 5 ประเด็นได้โดยเราไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แต่ประการใด